เดี๋ยวบนไปก่อน
โอ้โหเหลือห้า
โอ้เหลือ5เหรอมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอ๊ะ
มา
เฮ้ยสวยสวย
หิวเอา อีกกองอีกกองเออแล้วก็เนี่ย
สวย
เอาได้ปะ ได้เหมือนกันนะครับสายฟรีก็ได้เหมือนกันนะบาเลต แบบว่า3วันนะเป็นตัวดั้งเดิมนะครับและนี่ก็คือบาเลต Cyberpunk Basic นะครับนี่ก็คือบาเลต Cyberpunk Basic ของเราที่เราจะมาเล่นกันในคลิปนี้เนาะ <laughs> อ่ะเปิดเลยละกันนะครับอยากรู้ว่าความสวยงามเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนรู้แค่อย่างเดียวก็คือพูดกันตามตรงว่าย้อมสีครับผม <laughs> นะพูดกันตามตรงก็คือย้อมนั่นเองนะย้อมสีอีกแล้วนะครับนะไปดูไปเล่นกันขำๆดีกว่าครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขอชม
เฮ้ย
เดี๋ยวขอชมบาเลตอันสุดเฟี้ยวก่อนนะย้อมทั้งที มันก็เหมือนจะสวยอ่ะ มันก็สวยแล้วมั้ง
เฮ้ยเรียบร้อย
นะช่วยหน่อยครับเดี๋ยวให้ทีมงานคุณแซคครับนะช่วยหน่อยครับ
แต่เฮ้ยเรียบร้อยช่วยช่วย
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
ดีครับ โอเค โอ้ยพวกนี้
โอ้โหบาเลต
ไม่ใช่กอขอนี่หว่าใส่พวกหน้ากากอะไรได้
ฮะ ไม่ใช่ใช่มันไม่ใช่ห้องขอเล่นได้เลยคือแบบมีอะไรก็ใส่เอ้ยตรงไหนอะ ตรงไม้ปะ
เออ เออตรงต้นไม้
โอเค อันเดียว
ไม่ได้ใส่นะไม่ได้ใส่มาเลย
อ๋อไม่ได้ใส่อะไรมาเลย
เออ
ไม่ได้ใส่หน้ากากมาเหรอ
ไม่ได้ใส่
ออกไปใส่เปล่า
เออเดี๋ยวออกไปใส่ก่อน ไปดูใส่หน้ากากมาบอกว่ามีร้อง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหหน้ากากแต่ละอันกู
เข้าผิดห้องมาวะเนี่ย
เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยกระดาษก็ไม่น่ารักแล้ว จริงกระดาษก็ไม่น่ารักแล้ว โอ้โหโดนบัม โดนบัมเดี๋ยวช่วยทีมก่อนว่ะจริงช่วยทีมก่อน
เดือดเดือด
78 แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยทีมก่อน รอแซกใส่หน้ากากเสร็จอะ
กันนะ
รอแซกใส่หน้ากากเสร็จเดี๋ยวค่อยเล่นบาเลตเดี๋ยวค่อยเล่นต่อ จริง
ไป คุณดาก้อนอยู่ไหน ตอนนี้ไง
โอ้โห ต้องยิงมาตอนนี้โอ้โหทางช่องแชทกูนี่เริ่มพิมพ์กันยาวแล้วเนี่ยไม่ได้ละ
โอ้ดากอนไม่มี ไม่เป็นไร
ต้องยิงต้องยิงต้องยิงไม่ไหวแล้วบาเลตไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วบาเลตไม่ต้องเล่นแล้วเดี๋ยวรอแซกเข้ามาก่อนบาเลตไม่ต้องเล่นแล้วโอ้ย โอ้โหที77แม่งยิงอย่างแรง มาแซกมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นบาเลตก่อน
ไปปะ ฟังแบบ ยิงนัดเดียวแบบเราตายแล้วแมปอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเฮ้ยเฮ้ยเล่นโปรเฮ้ย อ้าวฝั่งตรงข้ามหนีหมดเลยเฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมโอ้โหใส่หน้ากากมาที
อ๋อใส่หน้ากากมาทีนี่เขาหนีหมดเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามก่อนเล่นบาเลตแล้วแป๊บนึง ทำเนี่ยเอาไงดีวะแซกอยู่ไหนเดี๋ยวเอาเอ้ย
อะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวยาฮะเอายาเนี่ยยา
ยายังเต็มอยู่เรื่องเยอะด้วยอุ้ยโอ้โหเออเรียบร้อยคู่เลย
คนหายไปหมดเลย
อุ้ยอุ้ย โอ้โหอะไรมาเล่นระยะไกลกันน่ะ
คนหายไปหมดเลยเอ้ย อันน่เห็น อันน่ เอ้ย อันน่
เอาวะเอาวะ
อันน่
มาละมาละตายมา
บาเลตไซเบอร์พังเรานี่ ต้องเด่นนะในเกมเนี้ยต้องเด่น
อุ้ยอุ้ยโดนสองโดนสอง
เดิน
ต่อย
เดิน
ต่อยต่อยไปดิ
ซ้ายไข่เนี่ย
โอ้เรียบร้อย
มีขวาตัวหนึ่งแน่เลย
ซ้ายมีตัว
โอเค ถอยก่อน
ใช่
เฮ้ย แซกเดี๋ยวมีอะไรจะบอกด่านเนี้ยจริงๆด่านนี้มันมีอะไรที่พิเศษด้วยนะแม่
อะไรเลย
มาเดี๋ยวบอกนี่ดูนี่ดีนะเว้ยดูให้ดีแล้วถ้าดูเสร็จแล้วลองไปทำตามนะ นี่เห็นในพุ่มป่ะ
เออ
เข้ามาในพุ่มได้เอาเป็นว่าเข้ามาในพุ่มได้ชิบหายไปไหนวะ
จะไปยังไง
เฮ้ยแซกช่วยด้วยกูโดนเรา แซกช่วยกูด้วย
ไหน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 
ตายแล้ว เข้าลองเข้าไปตรงพุ่มดูลองเข้าไปตรงพุ่มดูถ้าจะแบบว่างๆแล้วลองเข้าไปตรงพุ่มดู
เออ โอ้โหมันมาไม่ให้ว่างเลย
เออเรียบร้อย
นุ่ม
นี่แซกลงมาตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะตรงพุ่มไม้เนี่ยไปนั่ง
อ่า
เฉยๆอะได้เลยนะ จริงๆ
ไหน ไอ้พวกไม้บนอะ
เออได้ เออนั่นแหละไม่เห็นหรอกจริงๆเอ้ย ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะ มันเห็นป่ะดิ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
มันไม่เห็น โอ้โหเต็มตาเลยไม่เห็นก็บ้าแล้วไอ้
เรียบร้อยมันไอ้นี่ฝั่งมันอยู่ตรงนี้เยอะไง ฝั่ง คือมันอยู่ฝั่งนี้เยอะไงมันเห็นตอนที่เรากำลังแอบไง
ลองเดี๋ยวลองแอบดู
แอบไว้
แอบดู
ลองดู ไม่เห็นหรอกอ่ะดิจริงๆอ้าว
เอ้า
เกมแม่งจบก่อนเนี่ย
อะไรเว้ย
ด่านคุณนะเหมือนรอบที่แล้วเคยเล่นอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนเคยเล่นเลย
ในรถไฟในรถไฟในรถไฟ โอ้แฟดปัง
เหมือนแบบ เหมือน <laughs> เหมือนเมื่อวานนะ
เดิมแต่ว่าอาวุธไม่เดิม
ด่านเดิมแต่อาวุธไม่เดิมรอบนี้ไม่เล่นสอง
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดู เดี๋ยววะเดี๋ยวดูดิแป๊บนึงเดี๋ยวถอยเข้าบ้านก่อน
ไปไหนหมดวะ
แป๊บนึงนะ ไม่เห็นเลยอ่ะอยู่บ้าน ซ้ายขวาตัวขวาฐานมัน เฮ้ยยิงไม่โดนเลยบาเลตโอ้ตายแล้ว เฮ้ย
ไปไหนวะ โอ้โหแปดเลย
โดนแฟดเหรอ
แฟดคือหนักเลย อุ้ยเหลือ7ว่ะ
เหลือ7เนี่ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นพอแบบนี้มันต้องค่อยๆเล่น เฮ้ย ไม่
เฮ้ยโอ้โหแฟดอีกแล้ว
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ระวังนะระวังนะ <laughs> เรียบร้อย
อะไรวะ
ระวังนะ <laughs> ระวังนะ
เออ
เฮ้ยใครปั๊มเลือดได้เลยวะเฮ้ย
ดีคนดีคนนั้นคือคนดี
ใครปั๊มให้อ่ะ แซกเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าใครวะ
ไม่มียานี่ไม่มียาไม่ได้ใช้
เนี่ยปลาควายมาด้วยอันนี้ปลาช่วยหรือปลาใครวะเนี่ย
เก็บแบบ ออกขวา ปัดขวาเพื่อหวังบนโอ้โห
ช่วยหน่อยตรงขวาขวาเยอะเลยขวาเยอะเลย บาเลตเล่นไม่ได้เลย
ซ้าย
เฮ้ยจัดละจัดได้ละจัดได้ละ
ขวามีโหขวาสองเรียบร้อยหมด
เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยน่าใครปั๊มเลือดเหรอวะ มีคนปั๊มเลือดให้เหรอแฟกโอ้โหเขินเลยเนี่ย
ดี
เขาเป็นคนดีใช่ไหมเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดี
อะไรสไนอะไร
เฮ้ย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 ช่วยชนายหน่อยครับช่วยชนายหน่อยช่วยชนายหน่อยวิ่งมาสนายหน่อยวิ่งมาสนายหน่อย
ตายแล้วครับ
วิ่งมาสนายเดี๋ยวเกิดแล้ววิ่งมาสนายหน่อยเร็ว
โอเคจะได้ ซ้ายมือซ้ายมือโอเคไป
วิ่งเข้าไปอยู่นี่เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วบริการกูไปแล้ว
ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวโค้งให้
จัดเลยจัดเลยจัดเลยครบไปหน่อยครบไปหน่อย
อุ้ย โอ้กูแปดดีอะ
หัวแตก
เฮ้ยเอ้า ชนะเว้ยชนะ
ไหนมาไหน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 กันไหนไหนแล้ววางไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนอยู่บน
เอาอยู่บนโอเคอยู่บนมาก่อนอยู่บนมาก่อน
โอเค
อยู่บนมาก่อน
โอ้โหเหลือห้า
โอ้เหลือห้าเหรอมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอ๊ะ
มาหิวเอา
เฮ้ยสวยสวย
อีกกองอีกกอง แล้วก็เนี่ย
สวย
เอาได้ไหม
ผิดที่ผิดที่ผิดที่
มา ไป
ผิดที่ผิดที่ผิดที่ โอ้โหกูเล่นอย่างงี้
ดูด้วยเล่นโชว์หน่อยเล่นมาเล่นโชว์ได้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัดโอ้ไม่ได้ช่วยตัดละชิบหายละ เฮ้ยนึกมันไม่ขอเก็บอะไร
เฮ้ยไม่ไม่ เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่น
เดี๋ยว เมื่อกี้ที่เล่นนะเฮ้ยเรียบร้อยกูล่วง มา
เอาไปจะตบตา
ไป เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาไปเอาไป เอ้ย เดี๋ยวรอแบบว่า เฮ้ยไม่เก็บ Barrett มาถือ Barrett หน่อยได้ไหมวางถือ
นี่นี่นี่
Barrett โชว์หน่อยอ่ะ
แล้ว
อยากเห็นแบบชื่อทางขวาแบบขึ้นเป็นชื่ออะไรนะคิงดากอนแล้วคิงดากอน
เออกินด้วยกันฝั่งนู้นมีกี่ตัวฝั่งนู้นอ่ะ
เอ้ยผิดฝั่ง อันนี้มันกระแพงอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวมาปั๊ม
นี่ไง
เย้ เอาว่ะ เอาว่ะ
โธ่
ของจริงที่ไหนอะเอ้ยธรรมดาที่ไหนอะ
เฮ้ยของจริงที่ไหนเรียบร้อยไม่มีอะไร
ของจริงที่ไหน ไหนโชว์อีกรอบนะขอนี่อ่ะเอาว่ะ เอาว่ะตัวตึงว่ะ
โธ่
ตัวตึงว่ะ
ไม่ได้มือหรอกแค่นั้นแหละ เมื่อกี้อ่อนให้อ่อนให้
เมื่อกี้เอาได้ ไอ้ระเบิดควันหรืออะไรวะเฮ้ยมันไม่ใช่ Barrett เดี๋ยวเนี่ยเอานี่ไปเดี๋ยว Barrett อะ เอาไหม Barrett อะ เก็บ อีกรอบมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเนี่ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
แต่มันยืนส่องนี่หนุ่ม
แต่มันยืนสั่งไอ้ดี
มันเป็นยืนส่อง
เอาเว้ย ของจริงอะ
โธ่ ไม่มีปืนดีแค่นั้นแหละ
โชว์อีกรอบนะขอแบบคมๆอะไรเงี้ย
ดึงหัวแล้วป่ะดึงหัวแล้วป่ะ
ดึงหัว เอาเว้ยเอาอ้าวโอ้โหที่ผายละกูเรียบเปลี่ยนตัวเลย
สองตัวสองตัวสองตัว
ตายละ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 เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
สองตัวหรอสองตัวหรอมาแล้ว
ตายแล้วตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาหันหลังมาดิหันหลังมาดิ
นี่อยู่ นี่อยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังนี่
นี่ เอ้าเดี๋ยวเหรออยู่ข้างหลังเหรอเอ้า
แล้วได้แล้ว
เห็นหน้าเหมือนกันเอ้า อย่าต่อหน้าต่อตากูเลย มา เอ้าเดี๋ยวนะตอนในบาเลตมันเปลี่ยนไปว่ะโทษที
บาเลต ไอ้นี่ไง
อยากยิงพิตาจัง
เอาวะ
เฮ้ยอยากยิงพิตาจัง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งนู้นกับพิมพ์มาจัดการหน่อยเดี๋ยวจัดการหน่อยแล้ว อยากยิงพิตาเลย
โอ้เป็นคนเคลียร์ไปแล้วเด้
มีคนเคลียร์แล้วเอ้ย ถ้าไม่มีคนเคลียร์เอ้ยโอ้โห แยกแซกยิงกันละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ พับเลยโอ้โห
ขาอ่อนขาอ่อนวิ่งเยอะวิ่งเยอะ
ขาอ่อนเด้อ
วิ่งเยอะไปวิ่งเยอะไป
เออวิ่งเยอะขาอ่อนนะ
เออเออ
เล่นมาตั้งนาน เอ้ยโอ้โหไม่มียาให้เลยว่ะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเอาว่ะเอาว่ะเธอ ไม่เอ้ย กำลังจะบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องบาเลตก็ได้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยใครเป็นหญิงวะ
กระสุนน้อยๆตายแล้วอย่างเงี้ย
ไปโย ไปโย เฮ้
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้เรียบร้อยไม่เกินใจพวกนี้ไม่เกินใจ
ไม่เกินใจหรอก
เออ
ทำเป็นยืนตรงข้าง มันก็ฝั่งมันอยู่แล้ว
เออ
โอ้โหโอ้โห
ลวงคู่เลยใช่ไหม
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เรียบร้อย
อืม
อ่ะไหนลองบอกได้ว่า รู้สึกไงบ้างกับการที่ได้เล่นบาเลตในครั้งนี้ครับ
อืม
มันเกิดขึ้นเร็วมากใช่ไหม
ใช่มันเกิดขึ้นเร็วมากคือ
ทุกอย่าง
แค่หลับตาอะทำอะไรไปแล้ววะ
อยู่ๆก็ลงพื้นอะไรอยู่ๆก็ลงพื้น
เอออยู่ๆก็ลงพื้น บางทีก็ขาอ่อนบางทีก็แบบว่าปาดได้สองตัวเงี้ยเฮ้ยเออ ก็พูด
แล้วไหนท้ายที่สุดแล้วมีอะไรอยากจะฝากคนดูป่ะแบบอยากก็แบบว่าถ้าอยากให้ผมมาทำคลิป กับTAPLAYGAMEด้วยอย่างเงี้ยแบบ ฝากกันกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยเป็นกำลังใจอย่างเงี้ย อ่ะ
ก็ ต้องตาอยู่แล้วเนาะ
ถ้าอยาก อืม
ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ subscribe นั้นก็พอครับ ส่วนผมนี่ก็คือ มาสร้างความสนุกให้คนดูดีกว่า อะไรประมาณนี้ไอ้เขาพูดกันหรอ
ก็พูดกันล่ะ <laughs> เอาวะ นะอ่ะก็แค่นี้ก่อนละกันนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้แซกมาเล่นกับผมอีกเรื่อยๆเนาะกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับกดแชร์กันเยอะๆเลย
คอมเมนต์มาด้วยก็ดีนะครับผม
ใช่ครับคอมเมนต์กันมาเลยว่าอยากให้แบบว่าเฮ้ยอยากให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยแบบแทบทุกคลิปเลยอะไรงี้ก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ตามเนาะก็อนาคตจะเอามาเล่นด้วยบ่อยๆนะถ้าว่างใช่ไหมถ้าว่างก็จะเอามาเล่นด้วยบ่อยๆโอเค
ได้ บ๊ายบายจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm